สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ
ครับ
เพิ่งมาที่ประเทศไทยวันนี้เลย แล้วเขาพูดไทยได้ แต่ไม่เคยมาไทยมาก่อน ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ ใช่ครับอันนี้
เพิ่งเดินมาตากแดดมาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมร้อนมาก
ร้อน
แล้วเดวิด
มากมากเลยครับ
ขอแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเดวิดครับ อายุ26ครับแล้วเรียนภาษาไทยประมาณ2 ปีครับ
เก่ง
ขอบคุณครับ
เก่งมากรู้สึกยังไงที่แบบว่ามาไทยครั้งแรกแล้วแบบ คือเพิ่งถึงแบบตอนเช้านี้เลยแบบ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ
เพิ่งถึงโรงแรมประมาณ30 นาทีที่แล้ว <laughs> แล้วผมก็ไปเจอเขานั่งมอเตอร์ไซค์ไปเจอเขา แล้วก็ออกมาเดินข้างนอกกำลังจะเดินไปที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่ครับ
<laughs> เออเพิ่งไปตากแอร์ในเซเว่น เพราะว่าไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ ใช่ไวๆเลยร้อนมาก
ร้อนมาก เออ แต่รู้สึกยังไงเท่าที่เจอมา เท่าที่เห็นมา ในแค่แบบแป๊บเดียวที่อยู่เมืองไทยรู้สึกยังไงบ้าง
ชอบมากเลยรู้สึกสะดวกปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่นอกจากการข้ามถนน
ใช่ข้ามถนนนะ
<laughs> ข้ามถนนก็ไม่ปลอดภัยแล้ว
อันนี้อันตรายมากครับ
แล้วกินข้าวยัง ยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหม
แค่กินในสนามบินแต่
อ๋อ
ยังไม่กินเลยเรายังไม่ค่อยหิวขนาดนั้นนะครับ
อ๋อกินแล้วเหรอกินในสนามบิน
ใช่
อ๋อกินอะไรบ้าง
ก็ไม่แน่ใจน่าจะ
สุวรรณภูมิใช่ไหม
ไข่ทอดอะไรสักอย่าง
อ้าวเอ้ยดี
กับเขา
ถึงปุ๊บกินปั๊บ
กินปุ๊บกินครับใช่ครับ
สุดยอด น่าสนใจ
ข้าวอ่ะ
นี่เดี๋ยวจะเห็นอะไรสุดยอด
อะไรนะ
คือเราจะเข้าไอ้ตึกนั้นตึกนู่น
โอเคได้
มันเป็น มันก็เป็นห้างเหมือนกันครับนี่เราจะเดินฟุตบาทได้เออ เจอฟุตบาทแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ไม่มีปัญหาแล้วปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยนอกจากถนนอันนี้ไม่ปลอดภัยเลย
<laughs> เออ ใช่ คือมันจะมีทางม้าลายหรือว่าไฟแดงให้เราข้าม
เกือบตก
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะข้ามตรงไหนเนาะ <laughs> คนไทยแปลว่าอิสระ ก็เลยคนไทยก็แค่ข้ามข้ามข้าม
ครับ
ไม่สนใจมันก็แล้วแต่ว่าอยากจะปลอดภัย
ใช่ไม่ว่าอะไรครับ ไม่ค่อยว่าอะไร
<laughs> คือในชีวิตนี้เราต้องการอะไรมากกว่าแอร์ไหม
อันนี้ไว้ใจได้
<laughs> ไว้ใจอะไร <laughs> ไว้ใจแอร์ นี่มีปลาด้วยเห็นไหม
สวยอ่ะ
แต่ชีวิตที่เมืองไทยคือแอร์ ตามหาแอร์นั่นแหละ
น่าสนใจดีๆครับ
ใช่ มีอะไรใน agenda ของเดวิดที่เดวิดอยากทำ แบบอยากกินอยากลอง
อื
ครั้งแรกไหม
ม
มีอะไรไหมที่อยู่ในหัวเนี้ยอยู่ใน agenda ของเดวิด
ก็จริงๆนะไม่แน่ใจ
เออ
ก็อะไรก็ได้
ยังไม่รู้เลย
อะไรที่อร่อย
<laughs>
ผัดกะเพรามั้ง
อ๋อผัดกะเพราเออไปหาไว้เนื้อแท้เปล่า
อะไรนะ
มันมีร้านชื่อเนื้อแท้
ไม่รู้
มันเป็นร้านกะเพราที่ค่อนข้างอร่อยก็ ลองกินร้านนั้นก็นะเออ
รอ
กินในแอร์ก็ดีแล้ว
ใช่
<laughs> แล้วเอากระเป๋าไหม
ได้โอเคเอาดิ
ฮะ เอา <laughs> กระเป๋า ถามว่าเอากระเป๋าไหม ไม่ <laughs> เป็นไร เราถามว่า
เอา ผัดกะเพราครับ
เราถามว่าเอากระเป๋าไหม
อ่า
เออกระเป๋าที่บอกว่ากระเป๋าก็เดินผ่านร้านกระเป๋าขายกระเป๋าเมื่อกี้
อ่า อ๋อเข้าใจแล้วอะ
<laughs> เอากระเพราไหม
เสียงวรรณยุกต์ครับ
เออเอากระเพราไหมเอากระเป๋าไหม
อ๋อ
<laughs> ตลก
ไม่ได้ตั้ง
เออใช่เพราะเมื่อกี้เราก็พูดถึงกะเพราแล้วแหละก็เลยเออก็เข้าใจแหละ
อ่า
<laughs> เห็นแหละเดวิดถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ประเทศไทย
ถึงแล้ว
เมื่อวานอยู่บ้าน
ฮะอะไรนะ
<laughs> เมื่อวานอยู่บ้าน วันนี้อยู่บ้านใหม่น่าสนใจ
ใช่เมื่อวานที่บ้านแล้วตอนนี้ ที่เมืองไทย
แล้วเดวิดจะอยู่เมืองไทยกี่เดือนกี่อาทิตย์
ประมาณ3 เดือน
อ่า สุดยอด แล้วเดวิดไม่เคยมาแบบเอเชียเลยไม่เคยมาแบบเอเชีย
ไม่เคยครับ
เออน่าสนใจ อันนี้แบบประเทศแรกในเอเชียแต่ว่า ก็พูดไทยได้เพราะว่าเรียนมา
ใช่
<laughs> น่าสนใจ
เรียนตั้งแต่ใช่
เรียนมา2 ปีใช่ไหม
2023โอ
ประมาณ 2 ปีแต่ว่าพูดได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะ
้ ใช่ขอบคุณครับ
มาแล้วแบบไม่มีปัญหาคือเขาเป็นคนที่แบบมีความกล้าด้วย คือถ้าบางคนเขาก็เขินเขาก็ไม่กล้าพูดใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะให้กับคนไทยที่อยากเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่า
ใช่
หลายคนก็ไม่กล้าพูดเขาไม่กล้าคุยกับคนนี้คนนั้น
ใช่
อ่า แต่เดวิดก็แบบเข้าไปคุยเลย
คุยได้
ขนาดคนขับ Grab ใช่ไหม
ครับใช่
ก็คุย ในเตะที่โรงแรมก็คุย
ใช่
นี่ นี่ถนนใหญ่ใช่ไหม
สวยมาก
เออ สวยเหรอ
ก็สวยไม่จริงก็ชอบนะ
สวย <laughs> มันสวยสวยมันสวยตอนกลางคืนนะเพราะว่าเขาเปิดไฟ
แต่ว่าเสียงดังนิดหน่อยอ่ะ
<laughs> ใช่เพราะว่า
แต่ยังโอเคมันไว้ใจได้อ่ะ
เออ ไว้ใจได้ไว้ใจได้ นี่
อ๋อ
ซานต้า
สายตั้งอะไร
ห้างแบบใหญ่ๆเหรอ
ใหญ่มากเลย
ใช่ที่เยอรมันมีห้างใหญ่ไหม
ก็มีแต่ว่าน่าจะไม่ใหญ่ขนาดนั้น
น่าจะอยู่ในเมืองไหมอยู่ในตัวเมืองอย่างเนี้ย ใช่ไหม
น่าจะทำเมืองใหญ่มีมอลแบบนั้นแบบนี้ด้วยแต่ ไม่เคยมามอลใหญ่ขนาดนั้น น่าจะในแฟรงก์เฟิร์ตมีมอลที่แบบว่า ใหญ่แต่ว่าไม่ใหญ่ขนาดนั้นเหมือ
อ่า เออ
นที่ไทยอ่ะ
ใช่คืออังกฤษก็มีเหมือนกันแต่ว่าน่าจะอยู่ในลอนดอนแล้วก็ไม่ได้แบบถึงขั้นนี้หรอก
อืม
อันนี้สุดยอด
อยู่นิดหน่อย
เราไปกินกินเลยก็ได้
ได้เอา
เพราะว่าเรา bulking เราต้องกินเยอะ
จะอ้วนขึ้น
เออสุดยอดใช่อยากอ้วนขึ้น อยากอ้วนเหมือนช้าง พูดคอร์น้ำมันกะปิฮะจะบอกว่าสมัครกะปิฟังกับเตอร์บอกกะปิ นะครับเอากะเพราเนื้อสองจานครับไข่ดาว
เอาเป็นกะเพราเนื้อบดหรือว่าเนื้อสไลด์ดีคะ
เนื้อบดครับ
เนื้อบดนะคะ
ครับ
ทานเผ็ดได้ไหมคะ
เผ็ดได้ครับเผ็ดได้ใช่ไหม
ได้
เอาไว้ดิ <laughs> ถ้าเผ็ดไม่ได้ก็เผ็ดได้นั่นแหละมีทางเลือกขอบคุณครับ
ครับ
โอเคไปหาน้ำกินไหมหิวน้ำไหม
ได้
ไปดูว่ามีน้ำอะไรบ้างเขามีน่ะแตงโมสับปะรด
อ๋อได้ได้แต่ว่ามัน healthy ใช่ไหม
แก้วมังกร ไม่อันนี้เป็น น้ำปั่นเป็นแบบผลไม้ปั่น
ได้โอเค
ก็เลยจะเป็นสมูทตี้อย่างเงี้ย
โอเค
เป็นสมูทตี้แบบมะเขือเทศแครอท แก้วมังกร สับปะรดอะไรพวกเนี้ย มีส้มมะม่วงแอปเปิ้ลกีวีมะนาว กล้วยหอม
เอา แตงโม
แตงโมเอาแตงโมปั่นครับแก้วหนึ่งครับแล้วก็กาแฟเย็นแก้วหนึ่งครับ อันนั้นไม่ใช่แตงโมปั่นหรอก
ใช่ใช่อยากกินเฉยๆอ่ะ
<laughs> เฮีย เฮียนั้นไปก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่แตงโมปั่นนะ
เอ้ยใช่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 อืม
<laughs> ตลก
อยากแค่ดูเฉยๆอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจตอนแรกแบบฮะ
จะขโมย ที่ไทยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
อ๋อครับผมพูดเพี้ยนนิดหน่อยเพราะว่าง่วง
ว้าว อืม
มันนอนไม่ค่อยหลับตอนที่เครื่องบิน
นอนไม่หลับเป็นยังไงนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยน่าจะ2 วันเพราะว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ลองดูลองชิมลองชิมให้ผู้ชมดู ลองชิมให้ไมกี้ดูกับ
โอเค
ทุกคนนั่นแหละ
ได้ได้ได้ แป๊บนึงนะ
<laughs> คนดี Discord
<laughs> เราดู Discord
<laughs> แตงโมปั่นเป็นไง
อร่อยมากครับ
อร่อยมากดีดีดี
อืม ดีดีดี
<laughs> อาหารถึงแล้ว
อาหารถึงแล้ว
เนื้อแท้
โอ้
อร่อยนะ
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืม อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก <laughs> เป็นกะเพราที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาไหมเคยกินกะเพราไหมที่เยอรมันเอาไม่เคยอันนี้ครั้งแรกอันนี้กะเพราครั้งแรกเลยเหรอ
ไม่เคย ครั้งแรก โหอร่อยมาก
ว้าวสุดยอด ต้องกินกับไข่ด้วยนะแบบต้องกินกับไข่กับข้าวแบบ
อึ้ง อ๋อ
เอาไข่มาแล้วก็เอาข้าวมาตักข้าวแล้วก็ตักไข่ แล้วก็เอาเนื้อ
ได้ได้
จริงๆก็เอาเออ
ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs>
ก็ง่วงไม่คิดมากเลย
แล้วเอาทุกอย่างทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่โอ้
ใช้ช้อนส้อมไม่เป็น
ไม่
<laughs> ที่ไทยเขาใช้นี้อย่างเดียวก็เลย เดี๋ยวก็ชินเพราะว่าเขาแบบ
อืม
คือที่ไทยใช่ไหมเขาจะใช้ช้อนแบบตักทุกอย่างนี้แล้วก็กินแบบกับช้อนนั่นแหละ
อร่อยมาก
กระเพราครั้งแรกในชีวิตทุกคน
อืม
เป็นอะไรที่ต้องเก็บไว้ต้องถ่ายแน่นอน <laughs> กระเพราครั้งแรก เดี๋ยวรีวิว
อร่อยมาก
เต็ม10ให้เท่าไหร่ กระเพราอร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs>
อร่อยมากโอ้โห อืม อร่อยมากเลย
เหนือแท้ อร่อย น่าสนใจที่คุณไม่เคยกินกะเพราที่เยอรมัน
ไม่มี
<laughs> น่าสนใจเพราะว่าไปร้านอาหารไทยไม่ใช่เหรอ
แค่
แล้วร้านอาหารไทยเขาไม่ขายกะเพราเหรอ
ผม ไม่ อาจจะไม่แน่ใจไม่เคยไปแบบร้านอาหารที่แบบว่าแบบมีคนไทยจริงๆนะ
อ๋อแล้วนี่คือน้ำปลานะ น้ำปลามันแบบราดก็ได้แล้วแต่ว่าชอบเท่าไหร่ชอบเค็มเท่าไหร่ก็
อ่า
เออ กินกับน้ำปลา
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้
น้ำปลา
น้ำปลา
กับพริกกับกระเทียม
อันนี้เผ็ดไหม
ไม่ไม่ คือมันจะเป็นอย่างนี้ ราดอย่างนี้
อ๋อ
มันโดนน้ำปลา ถ้าจะกินกะเพรานะ มันต้องเป็นร้านนี้แหละ เพราะว่า ครั้งแรกก็ต้องเป็นเนื้อแท้
ใช่
มันอร่อย
อืม ไม่ชอบคุณมองดูกินได้ด้วยแต่มัน ดูแบบแปลก
<laughs> ได้ไปกินข้าวไม่เป็นวันนี้
ๆไม่ได้
แต่อย่างน้อยก็ใช้ช้อนเป็นแล้ว
อืม
พอตอนแรกใช้ส้อมเหมือนกับช้อนแบบทำไมกินนี้
ใช่
<laughs> เผ็ดไหม
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยอ๋อโอเค แปลว่ากินเผ็ดได้จริง
อืม กินได้
ๆกินได้กินได้ จะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวเที่ยง
ปกติที่เยอรมันใช่ไหมถ้ามีไม่มีแดดแบบนี้
อ่า
มันสะดวกไม่ร้อน ตอนที่นี่ก็จะหายใจไม่ค่อยออกเลย
<laughs> ใช่ ครับ
โอ้ย
PM 2.5ด้วย
แต่ตอนนี้มีมลพิษเหรอ
มีตลอดอยู่แล้วเพราะว่าดูรถ
Hey, excuse me. Is that a video camera?
Yeah,
How's it work? Is it working well?
yeah, yeah.
Because I've been working with this. It
Oh yeah.
takes still photos and video.
ตกใจหมด คือเขาเรียกเราเหมือนเขาจะ
ไม่ได้กัน
ขโมยเขาถามว่าอันนั้นกล้องอะไรอันนั้นกล้องใช่ไหมเออเออใช่คิดว่าเขาจะบอกว่าห้ามถ่ายถ่ายกูทำไมไม่ก็แค่สงสัย
คิดว่าจะหาเรื่องอะไรสักอย่าง
เขา เขาคิดว่าเขาจะหาเรื่องเพราะว่าเขา hey excuse me แบบเอ้ย แบบฮะตกใจอยู่บนรถแล้ว
แล้วย่านอโศก สุดยอด the best รถติดอยู่แล้วครับพี่
ใช่
อโศกพี่จำไว้เลยนะของไทยของไทยแลนด์เลยนะอโศกดินแดงนี่คือแบบ
จริง
the best รถติด เรื่องจริงไม่โกหกเลยถ้าพี่ไม่ขึ้นทางด่วนชะตาขาดเลยพี่เตรียมไว้ชั่วโมงสองชั่วโมง
จริง ผมก็เรียนมวยไทยเส้นนั้นเรามันคือแบบติดมาก
ใช่ไหมครับพี่รถติดจริงๆอุ้ยไม่มีให้แซะเลย
ติดมากขนาดมอไซค์ก็ติด แล้วก็ เห็นว่าจริงๆแถวนั้นมันมีคนแบบ มีอุบัติเหตุบ่อยมากมอไซค์
ใช่ครับใช่
เกือบทุกครั้งที่แบบว่านั่งมอไซค์ไปเรียนมวยมันมี
ทางมันแคบ
อุบัติเหตุตลอด
ใช่ครับ
น่ากลัวมากเพราะว่าบางคนก็ไม่ให้หมวก เราคือ
พี่ไม่ได้ใส่
เหมือนจับฉลากว่าเราจะปลอดภัยหรือไม่ถ้านั่งมอไซค์ไปแต่ถ้าไม่นั่งมอไซค์คือ2
ใช่
ชั่วโมงนะนั่งรถ
จริงครับพี่
ยิ่งเป็นแบบตอนเช้าหรือว่า
อย่างอันเนี้ยไม่ซีเรียสเพราะว่าตอนเที่ยงมันโล่งอยู่แต่ถ้าช่วงเวลาเร่งด่วน8ช่วงเช้า5
ช่วงแบบ 4-5 โมง ใช่ใช่
โมงเย็นอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
อืม
ติดแน่ๆ
อืม
พี่เลิกคิดเลยพี่นอนเล่นก่อนแล้วพี่ก็ออกสักทุ่มสองทุ่มก็ได้อย่างเงี้ยดีกว่า
อืม
อันนี้พี่คนประเทศอะไรนะครับ
แล้วผมก็อังกฤษ
อังกฤษพี่
ผมเป็นคนเยอรมันครับ
โอ้โห มาเจอกันได้ยังไง
เอาออนไลน์นี่ครั้งแรกที่เราเจอกันในชีวิตจริงเหรอ
<laughs> อ๋อ เอาเหรออ๋อเป็น
ใช่ครับ
ใช่
เพื่อนกันในออนไลน์
คือเพื่อนกันในแบบมาในเกม
ใช่
Discord อะไรเนี้ยอยู่ใน community แบบเรียนภาษาไทย
อ๋อ
จำได้ครับ
อืม
ครั้งแรกที่แบบเรียนภาษาไม่ค่อยมีมั่นใจของตัวเองพูดภาษาไทยเพราะว่า บางคนไม่เข้าใจที่พี่พูดอยู่ก็เลยไม่กล้าพูดเลย
อืม
แต่ตอนนี้มีมั่นใจของตัวเองพูดดีขึ้นพูดชัดขึ้น
อืม
ก็เลย
ถึ
พูดได้
งแม้จะบอกว่าถึงแม้ถ้าแบบว่า ไม่เข้าใจภาษาไทยมากหรืออะไรครับก็พูด keyword หลักๆก็ได้
อืม
ครับ
พูดอย่างสมมติอะไรอะหัวหินเราก็ไม่แบบให้มันตีกรอบให้มากขึ้นอะ keyword หลักๆเฉยๆ
จับใจความ
ก็
ท่าทาง
อะไรเงี้ยอืม
ท่าทางฉันหิวฉันอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเดี๋ยวเราก็เดาของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งบริบทมันทำเรื่องแย่ขึ้นก็ได้นะครับทำออกเสียงผิดก็ได้
อืม
ใช
พอจับ่ใจความได้ก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆ
ต้องจับใจความได้ไง
ค่อยๆเรียนรู้ได้
ใช่
พอเราคุยได้สื่อสารได้อันนั้นแหละคือกุญแจสู่แบบ
แต่ถ้าไม้ตายสุดท้ายถ้าอยากจะแบบก็ translate
ใช่สไลด์ถูกต้อง
อืมได้
แต่
ครับ
อยากให้ลองอยากให้ลอง
ChatGPT
ChatGPT ถูกต้อง
อยากให้ลองไม่แบบไม่ลองใช้ดูฝึกดูฝึกตัวเองก่อน
อืม
พี่จะได้จำแม่นๆ
เป็นห้างใหญ่
ใช่
จะไปเที่ยวห้างต่อ เที่ยวห้าง
ใช่
ไปหาขนมกิน ทั้งอันนั้นกับอันนี้ คือห้างเหมือนกัน เซนตันลามาไน เซนตันเซนตัน รู้สึกเหมือนซอมบี้ไหม
ซอมบี้มากๆเลยครับ
เป็นซอมบี้ แต่คืนนี้น่าจะนอนหลับสบายนะ
ใช่ครับ
ไปเช็คอินแล้วก็หลับ
เออใช่มันก็
<laughs> เป็นไปได้
มาลองดูน่าจะ ก็น่าจะพักผ่อนแบบอาบน้ำอะไรสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่ามันนั่น
เออ แล้วคือ ถ้าเป็นเรานะ เราไม่สามารถแบบ ออกมาข้างนอกแบบนี้ โดยที่ไม่ได้อาบน้ำเราจะไปอาบน้ำในห้องน้ำอะไรก็ได้ถอดเสื้อแล้วก็อาบน้ำเลย
ใช่ใช่
ไม่สนใจ
คือแบบ
แต่เดวิดนี่ hardcore เลยนะ
อ่า
hardcore แบบไม่สนใจออกมาแม่
ใช่แค่จะ พักผ่อนเฉย
<laughs> เออใช่ นี่ไงเห็นไหม มี fruity
ๆกินน้ำ อยากได้
icy fruity
อยากได้
หรือว่าดูอีกไหม
สีน้ำเงิน
เนี่ย
อันนี้ครับใช่ครับ
Blue Raspberry
บลูเบอร์รี่ครับใช่ครับ
Blue
เอ่
S หรือ
อ
L
35ครับ
นั่นก็ L
L
<laughs> Blue Raspberry Blue Raspberry ใช่ไหมเอาอะไร อันนี้สั่งแบบหวานน้อยได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับโอเค งั้นเอาแค่นี้ครับ
อันเดียวนะคะ
อันเดียวครับ เราไม่อยากได้อะไรที่มันหวานขนาดนั้น
ใช่
แต่ว่าเดวิดต้องกินหวานร้อยแน่เลย
ใช่แต่ว่าไม่อยากกินวันตอนนี้เฉยๆเหมือนกัน
โอ้ยเดวิดต้องกินอะไรหวานๆจะได้เติมพลัง
อ่าใช่
<laughs> จะได้มีน้ำตาลในเลือด
ใช่
เออส่วนเราไม่เอาเรา กินกาแฟเย็นก็มีน้ำตาลมากพอแล้ววันหนึ่ง เราอยากกินแบบ เราอยากกินเหมือน อะไรหวานน้อย เกลียดหลอดก่อน้
โอ อะไร
เกลียดไม่ได้ทุกคนเกลียดไม่ได้กดดันกดดันกดดันแล้ว
โอเค อืมอร่อยมาก
เปรี้ยวสุดๆเต็ม10 ให้เท่าไหร่
เปรี้ยวใช่ครับ 35ใช่ไหม บาทนี่เหรอ
ใช่เราถามว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม 10ไม่แน่ใจ
คะแนน 35
35
อันลาดพร้าว2ครับ
54 บาท
เท่าไหร่ครับ
54
ขึ้นทางไหนครับขึ้นทางไหน
ชานชาลาที่สอง
ชันชาลาที่2เนี่ย อันนี้ก็จะ
อ่าแบบ
เนี่ย กำลังจะขึ้น MRT รถไฟใต้ดิน
เขาดี
เนี่ยถ้าเทียบกับเยอรมัน เป็นยังไงบ้างไอ้ รถไฟเนี้ย
very พูดยังไงดี <laughs> เริ่ม
บริเจริญ
วันนี้เจริญ
บริพัฒนามาแล้ว
ใช่ถึงเวลา
บริกูด
very good นะ แนะนำได้นะครับ ทราบ เป็นไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่ BTS ลาดพร้าวกำลังจะกลับไปที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ครับผม
ร้อนไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ร้อนครับรู้สึกมัน เปิดฮีเตอร์แล้วก็มันลืมปิดอะไรสักอย่างครับ
มันสวิตช์คือเราเย็นขึ้นบันไดร้อนแล้วเข้าไปในแอร์เย็น ออกจากแอร์ร้อน เข้าไปในแอร์ เย็น
เย็น <laughs> อืม
จะพูดอะไรไหม
ไม่รู้
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยไม่รู้
ทำไมไม่มีอะไร
อืมก็ง่วงเฉย
ทางเดินนู่นที่ เข้าไปในเดอะมอลล์
ๆใช่
ก็เลยสามารถเดินออกจากเดอะมอลล์แล้วก็มาทางนี้แล้วก็ขึ้น BTS
อ๋อ
โดยที่ไม่ได้ต้องแตะพื้นเลย
อ๋อ
ไม่ได้ต้องลงไปแค่เข้าไปในเดอะมอลล์ จริงๆเราสามารถจากตรงนี้เข้าไปในเดอะมอลล์ แล้วก็เข้าไปในไอ้แฮปปี้แลนด์
ใช่
คือทั้งหมดมันแบบเชื่อมโยงกัน ในระหว่างทางเราเจอตลาด มันก็เป็นตลาดจิ๋ว แต่ ยังไม่ได้เข้าไปใน ที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่าตลาดก็ได้ <laughs> เพราะว่า เที่ยวแต่ห้างเพราะว่าร้อนมากใช่ไหม
รอ
วันแรกก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะ แต่รู้สึกว่าควรจะมาแวะบ้าง จริงๆมันเพิ่งกำลังจะเปิดเพราะว่าน่าจะเป็นเปิดช่วงเย็น
อ๋อ
ใช่ ก็เลยแล้วก็กำลังจะเปิดอยู่ตอนนี้แหละ
ก
มันยังเปิดไม่หมด
็ ยัง อ๋อ
ใช่กำลังจะเปิด
ก็ยังคิดอยู่แต่ว่ามันเยอะมาก
ใช่ใช่ นี่จะทำเล็บไหม ทำเล็บไหม ทำสปาเล็บไหม
ไม่ไม่ ไม่ได้
สปาหน้าอะไรเงี้ยไหม
ไม่ได้
ไม่เอาไม่อยากทำเล็บหรอ
ไม่ได้
มันมีหลายร้านมากนะเขาน่าจะแบบ ทำได้ดีนะอยากได้สีอะไร
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่าถ้าได้จะเอาสีอะไร
อืม สีเขียวมั้ง
สีเขียวน่าสนใจ มันจะเหมาะกับเสื้อนะ มันจะเหมาะกับเสื้อมันจะเข้ากับเสื้อเออ
ใช่ ใช่ครับ
เขียวแล้วก็เขียวว่าผมไม่อะครับถ้า
เพราะว่าเป็นสีที่ชอบ <laughs> ที่สุด
เออ
เป็น favorite
นั่นแหละ คือที่นี่เมื่อก่อนมัน
แล้วเรียวนะ อยากได้สีอะไรบ้าง
โอ้ สีดำ
สีดำโอเคน่าสนใจเหมือนกัน
เพราะว่าใจดำ
อ๋อ
หรือว่าแทมอยากจะทำ extension ไหมนี่
<laughs> ไม่ได้
ทำได้ทำได้ไม่มีใครว่าอะไรเดี๋ยวอันนี้คือเมืองไทย คนไทยแปลว่าอิสระใช่ไหม ก็เลยทำอะไรได้หมด
มีสาระ รู้รู้แต่ว่า
ทำได้ทำได้ นี่โล่งเลยโล่งเลย
ไม่สนใจ
คือเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนที่นี่ดังมากมีคนมาเดินเยอะซื้อของเยอะ แต่ตั้งแต่โควิด เอาก็แน่นอนอยู่แล้วว่าคนก็เริ่มซื้อออนไลน์เริ่มสั่งของออนไลน์ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยคนมาน้อยลง แล้วมันเริ่มปิดร้านเพราะว่าเขาเจ๊งแบบมีหลายร้านที่แบบว่า move on หรือว่าไม่ทำแล้ว
ใช่
ร้านที่ยังขายอยู่ก็น่าจะเป็นร้านที่แบบมีร้านออนไลน์ด้วยโอ
แพลตฟอ
้
ร์ม โอ้
เย็นเกินปุยไหม เกินปุยไหม
เป็นปุยมุย
เกินปุยไหมยาคุสึยาคุสึเชียยาคุสึเชียเห็นไหม
เห็น
มาตลอดมาทุกอาทิตย์แล้วก็ซื้อสองเล่ม อ่านอาทิตย์ละสองเล่มนะทุกคนคิดดู เก่งปุยไหมเธอลองดูได้ไหมว่าเราอ่านถึงเล่มไหนแล้วเราลืม 18เออ น่าจะใช่18ใช่ไหม งั้นเราซื้อ19 20จบ นี่ก็ถ้าเปรียบเทียบจะมีการเปรียบเทียบเยอะเพราะว่านี้วันแรกของเดวิด เปรียบเทียบกับร้านค้าที่เยอรมันที่เป็นพวกเหมือนกับเทสโก้ไม่มีอาสตามีพวกถ้าจะไปซื้อของไปช้อปปิ้งใช่ไหม
ใช่
ไปที่ไหนในเยอรมัน
อ๋อมันแล้วแต่อารมณ์นะแต่ว่าบางครั้งมีแบบชนิเซล
ไปไหน ที่เป็นร้านใหญ่แบบนี้ Schnitzel Schnitzel ใช่ไหม
ชนิเซลหรือว่าแบบ
เออ
ซอสเซจ
โอเค
หรือว่าแบบเฟรนช์ฟราย
อ๋อ
แบบนี้
แล้วเป็นยังไงเปรียบเทียบกับที่นี่
อ๋อตัวนี้ก็ที่ไทยมีมากกว่านั้นนะ
สมนี้แหละ อร่อยสุด
อ้าวทุเรียน
อ่าใช่ทุเรียนให้ลูกใหญ่มากเลย แต่นี้
มันด้วย
ช่วงนี้มันเป็น นอกฤดูกาล
อ๋อ
เป็นนอก season มันก็เลยลูกใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
เราไป
ฤดูกาลของทุเรียนคือช่วงไหนครับ
เครื่องเดือนพฤษภา
อ๋อพฤษภาอ๋อ
มีนาพฤษภาไปแล้ว
ครับ
กลางมีนา
อืม
เป็นอย่างนี้
หน้าร้อนใช่ไหมครับกะว่าน่าจะร้อนหน่อย
ว้าว
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ใช่แต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลของภาคใต้
อ๋ออ๋อนึกว่า
ไม่ใช่ภาคตะวันออกนะภาคตะวันออกจะออกหน้าร้อน
อืม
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 โอเคน่าสนใจครับ
ครับ
อืมขอบคุณครับ <laughs> เมื่อกี้เราพูดถึงผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
เดวิดโสดไหม
โสดครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหมได้ไหมโสด
ครับผม
เราชอบสเปคแบบไหนชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบ ผู้หญิงที่แบบว่ามันเรียกว่าอะไรภาษาไทยลืมภาษาไทยเพราะว่าง่วงนิดหน่อย ก็
ก็เอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้คำนั้น
นะ แบบ good personality อะไรไม่ใช่แล้ว
เออ
นิสัยดี
บุคลิกที่ดีนิสัยดีอย่างเงี้ย
นิสัยด
เอีอ
ใช่แล้วน่ารักดี
เออชอบผู้หญิงน่ารักใช่ไหม
ใช่น่ารัก
โอเค นี่สำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้ก็สามารถ
ถ้าอยู่ ใช่อยู่ถ้าอยู่น้อยกว่านิดนึงก็โอเคแบบถ้าอยู่แบบ22
ไปตามหาเดวิดได้
23ก็โอเคประมาณนั้น
13หรอ
20
13 น่าคุณติงนะ
ไม่ใช่ 23
24 23โอเคโอเคเพราะอายุเดวิดอายุเท่าไหร่
26ครับ
26โอเคโอเคก็เลยสาวๆที่ดูอยู่ก็ ไปตามหาเดวิดออนไลน์ก็ได้ ไป stalker เดวิดก็ได้
ใช่
สักทีหนึ่งน่าจะเจอใน IG อะไรสักอย่างนะ เดวิด โอกาสสุดท้ายนะถ้าอยากจะทำเล็บ
อะไรนะครับ
อันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะถ้าอยากจะทำเล็บวันนี้
รอ
ใช่โอกาสสุดท้ายนะ ในวันนี้ แต่ตอนถัดไปก็เป็นไปได้นะทำได้
ทำได้
<laughs> เออเราชอบกวนตีน
ชอบกินเต็นเยอะมากเลย
ลีโอทำไมถือส้ม มีส้มทำไมอ่ะ ทำไมเรามีส้ม บอกเขาดิ
เพราะว่ามันอร่อยดี
ไม่
ไม่รู้อ่ะอ๋อ
ซื้อให้แฟนของขวัญ
อ๋อ
ของขวัญคริสต์มาส
<laughs>
แทนดอกไม้ได้นะ ใครที่อยากซื้อช่อดอกไม้ให้แฟนก็แค่ซื้อส้ม มีความขวัญสำหรับวันนี้ไหมที่อยากจะฝากให้กับผู้ชมที่ดูอยู่
ก็ ไม่มี